เทคโนโลยี อินเซลลิเจนซ์ ของ USANA ซึ่งอยู่ในระหว่างการจดสิทธิบัตร คือความล้ำสมัยของวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการ สารอาหาร อินเซลลิเจนซ์ ส่งสัญญาณผ่านระบบสื่อสารของเซลล์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการทางสุขภาพโดยธรรมชาติของร่างกายคุณ ร่างกายของคุณประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์ และเซลล์แต่ละเซลล์มีความสามารถ เซลล์เหล่านั้นทำหน้าที่ตามธรรมชาติของร่างกายโดยที่คุณไม่ทราบ ตั้งแต่การไหลเวียนโลหิต ให้พลังงาน ฟื้นฟูผิวพรรณ ส่งสัญญาณไฟฟ้าในสมองของคุณ ล้างพิษ และกิจกรรมอื่นๆ มากมายนับไม่ถ้วน เพื่อให้กระบวนการที่สำคัญทั้งหมดนี้ดำเนินต่อไป เซลล์ของคุณสื่อสารกันและส่งสัญญาณระหว่างกัน ไม่ใช่เพียงแค่ผ่านกระแสประสาทจากสมอง แต่ผ่านสัญญาณทางชีวเคมีในรูปของฮอร์โมน เอนไซม์ ชีวโมเลกุลจากพืช สารอาหาร และสารที่ใช้ส่งสัญญาณอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งเป็นเหมือนดังเช่น ชุดของรหัสที่กระตุ้นการตอบสนองในเซลล์ของคุณ เซลล์ของคุณตอบสนองต่อสัญญาณที่สร้างขึ้นในร่างกายและสัญญาณที่คุณได้รับจากโภชนาการของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณรับประทานอาหารเพื่อให้ร่างกายของคุณมีพลัง แน่นอนว่าสารอาหารที่คุณรับประทานนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่การสื่อสารในระดับเซลล์ต่างหากที่ช่วยให้คุณสามารถนำพลังงานนั้นมาใช้ได้ สัญญาณระดับโมเลกุลจากส่วนต่างๆ ในร่างกายเดินทางไปยังสมองของคุณ และส่งผลต่อความรู้สึกหิวของคุณ และต้องมีการส่งสัญญาณต่อเพื่อให้เกิดน้ำย่อยที่เหมาะสมในการย่อยคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน เพื่อตอบสนองความต้องการของเซลล์และผลิตพลังงาน เมื่อคุณต้องการใช้พลังงานนั้นเพื่อการออกกำลังกาย กระแสประสาทจากสมองของคุณจะส่งสัญญาณของปฏิกิริยาทางเคมีที่ทำให้กล้ามเนื้อของคุณหดตัว นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนของโครงข่ายการส่งสัญญาณของเซลล์ที่มีมากมายนับไม่ถ้วนในร่างกาย ทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะความสามารถอันน่าอัศจรรย์ของเซลล์ และการสื่อสารที่สลับซับซ้อนอย่างต่อเนื่องที่อยู่เบื้องหลัง ด้วยเทคโนโลยี อินเซลลิเจนซ์ USANA ได้ใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ที่ถอดรหัสการสื่อสารในระดับเซลล์นี้ ส่วนผสมสารอาหาร อินเซลลิเจนซ์ ของ USANA เข้าร่วมในการสนทนาของเซลล์ของคุณ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเข้าถึงรหัสในระดับเซลล์ที่กระตุ้นกระบวนการในร่างกายของคุณที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ พัฒนาขึ้นจากรากฐานของโภชนาการและประโยชน์อย่างกว้างขวางจากการส่งสัญญาณของเซลล์ USANA มอบการบำรุงที่ดีที่สุด เพิ่มประสิทธิภาพการปกป้องโดยสารต้านอนุมูลอิสระ และให้การฟื้นฟูในระดับเซลล์ อินเซลลิเจนซ์ คือการบุกเบิกใหม่ของสุขภาพส่วนบุคคล